เอาอัดไว้ตอนไหนวะ
ตอนนี้ ตอนนี้ ตอนนี้ไม่มีหลาน
เราวันที่ฉันจะเป็นฉันความจริงฉันดังฝัน ความจริงที่ทรมาน
เอาโทรศัพท์พอเดี๋ยวมาเลย มาพอสมบูรณ์
เขาถ่ายนี่อยู่ ถ่ายวิดีโอร้องเพลง อย่าเพิ่งแป๊บนึง
ย้อนกลับไปเมื่อสมัยฉันเป็นเด็กไม่รู้จักดีพอในเรื่องจริงเรื่องเท็จแม่เคยเล่านิทานก่อนนอนให้ฉันฟังมีเจ้าชายเจ้าหญิงมีราชรถมีวังเมื่อนิทานเรื่องนั้นอวสานฉันจึงเกิดศรัทธาว่าโลกนี้สวยงามจึงออกเดินเล่นหัวเราะร่าเริงไปในสนามพบเด็กอีกคนไม่เคยเห็นหน้าค่านางฉันชักชวนเขามาเล่นเจ้าชายเจ้าหญิงแล้วเราก็จับมือกันวิ่งไปข้างนกของหินสมมติมีชุดสวยงามจากดอกกระถินสร้างปราสาทด้วยสายสร้างมังกรลายจากโขดหินแต่ทันใดนั้นเมื่อเขาพบว่าฉันมีสิ่งแปลกเขาผลักฉันลงก่อนจะถมน้ำลายรถศรัทธาที่เคยเชื่อว่าโลกสวยงามที่ตกแตกเมื่อเขาบอกว่าพวกตัวประหลาดมีสิทธิ์เป็นได้แค่แม่
ช่วยบอกฉันที ฉันผิดตรงไหน ก็รู้ดี ก็รู้อยู่แก่ใจ สิ่งที่โลกนี้มันอยู่ตรงไหน ไม่เข้าใจ อย่างนี้ไป
ฉันกลับบ้านไปเผาหนังสือนิทานทิ้งไม่มีเจ้าชายไม่มีเจ้าหญิงไม่มีมังกรร้ายโขดหินคือโขดหินไม่มีอัศวินโลกนี้มีแต่กังฉินไม่มีนางฟ้ามันเนรมิตยอมเราเข้าป่าจดมีเพียงดอกเบี้ยธนาคารบอกให้แต่คนจนไม่มีตอนจบคนให้อภัยแก่ผู้ร้ายมีแต่ในตอนสุดท้ายก็จบด้วยเสียงปืนกลไม่มีคำว่ารักแท้มอบให้แก่คนอย่างฉันเป็นคนผิดแต่ต้องนุ่งห่มความเดียดฉันไม่มีสายลมจากเบื้องบนพัดกังหันไม่มีนรกไม่มีผืนดินไม่มีสวรรค์ไม่มีรอยยิ้มไม่มีเวทมนต์ไม่มีหงส์ขาวไม่มีแต่งอะไรทั้งนั้นเรื่องจริงมีแต่อีกาเกาะกิ่งไม้รอจิกซากศพเท่านั้นและเมื่อหนังสือนิทานเล่มนั้นเพราะไม่เป็นทานจึงเหลือแค่หนึ่งคำถามเท่านั้น
ช่วยบอกฉันที ฉันผิดตรงไหน ก็รู้ดี ก็รู้อยู่แก่ใจ ความจริงที่โลกนี้ มันผิดตรงไหน ไม่
เข้าใจ อยากหนี ไป ที่ฉันจะเป็นฉัน
ความจริงไม่สวยเหมือนดังฝัน รอคอยให้ถึงสักวัน
ให้ถึงสักวัน
ที่ฉันนั้นต้องการรอวันที่ฉันจะเป็นฉัน ความจริงไม่สวยเหมือนดังฝัน รอคอยให้ถึงสักวัน ถึงสักวันให้หายทรมานรอวันที่ฉันจะเป็นฉัน รอวันที่ฉันจะเป็นฉัน ความจริงไม่สวยเหมือนดังฝัน รอวันที่ฉันนั้นต้องการรอวันที่ฉันจะเป็นฉัน รอวันที่ฉันจะเป็นฉัน ความจริงไม่สวยเหมือนดังฝัน รอวันให้
หายทรมาน
ฉันเดิน
ไปสนามแห่งนั้น แล้วพบเด็กคนเดิมอีกครั้ง หันซ้ายขวาว่าไม่เห็นคนอื่นฉันเลยวิ่งเข้าไปผลักเขาตกกระดานลื่น
แล้วฉันก็ค้นพบนิทานเรื่องนี้มีคติสอนใจในตอนจบว่าถ้าหากแก้มซ้ายเราโดนตบต้องรู้จักที่มันขวาโต้ตอบไม่ใช่ยอมหรือว่าหลงจากอีสกจากนิทานชาวนิยายโลกมันโหดร้ายแต่จะมีฉันที่ไม่ตายช่างแม่มดช่างเจ้าหญิงช่างเจ้าชายใจความเป็นจริงมันมีแค่คนหรือไม่ก็ควายเด็กคนนั้นโดนร้องไห้กับคืนหันซ้ายขวาก็ยังไม่เห็นคนอื่นฉันเลยเดินไปดูน้ำลายใส่มันโกรธมองหน้าแล้วบอกให้ตอบคำถามฉันนะ
ช่วยบอกฉันทีฉันผิดตรงไหน ก็รู้ดี ก็รู้อยู่แก่ใจ แล้วคนที่โลกนี้นั้นผิดตรงไหน ไม่เข้าใจอยากหนีไป
ช่วยบอกฉัน
ทีฉันผิดตรงไหน
ก็รู้ดี
ก็รู้อยู่แก่ใจ
ความจริงที่
โลกนี้
นั้นอยู่ตรงไหน
ไม่เข้าใจ จากนี้ไป กดหน้า